รถเชิญพระบรมศพที่ซ่อนเรื่องราวสำคัญอยู่เบื้องหลังใครคงจะคิดได้ว่ารถโฟล์กสวาเกนสีเทาคันธรรมดาที่เชิญพระบรมศพ สมเด็จพระพันปีหลวง ในวันที่ 26 ตุลาคม 2568 มีความหมายลึกซึ้ง และเป็นสัญลักษณ์สำคัญของวิถีชีวิตที่พระทรงประทับใจ และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของคนอาจพลาดไปว่ารถคันนี้เคยเป็นรถพระที่นั่งของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 อีกด้วย ซึ่งเป็นรถที่พระองค์โปรดใช้ในการทรงงานมานาน และเป็นรถคันสุดท้ายที่เชิญพระบรมศพของพระองค์เมื่อเสด็จสวรรคตจากโรงพยาบาล หาลสิริไปประทับพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท รถโฟล์กสวาเกน T4 รุ่น B6 แบบฐานล้อยาวหมายเลขทะเบียน1 0929 ที่รู้จักกันดีในชื่อเจมส์บอนด์ไม่ใช่แค่รถยนต์ทั่วไปแต่เป็นเครื่องหมายของความพอเพียง และความเรียบง่ายที่พระบรมราชาทรงประทับใจภายในรถไม่มีการตกแต่งอย่างหรูหราแต่มีเพียงโต๊ะเล็กๆสำหรับทรงงานและระบบเครื่องเสียงเดิมจากโรงงาน ซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิตที่ไม่ใส่ใจความหรูหราภายนอกแต่ให้ความสำคัญกับความเป็นประโยชน์และความเป็นจริง แต่นี่คือจุดที่ความขัดแย้งอาจเกิดขึ้น หลายคนอาจคิดว่าการใช้รถคันเดิมมาช่วยเชิญพระบรมศพของสมเด็จพระพันปีหลวง เป็นการแสดงถึงความเคารพ และความจำที่ดีต่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรอย่างไรก็ตามบางคนอาจมองว่าเป็นการขาดความเหมาะสม ในการใช้รถที่ไม่ได้เป็นเฉพาะสำหรับสมเด็จพระพันปีหลวงคุณคิดยังไง ควรมีการเตรียมรถพิเศษสำหรับสมเด็จพระพันปีหลวงหรือไม่ มาร่วมอภิปรายในช่องความคิดเห็นเถอะ